คุณกำลังฟังพอดแคสต์ Satun Assembly of God Podcast ENDTIMES อ่านโดยมนสิการมาประเสริฐ
เมื่อคนไม่มีศาสนากลายเป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่ When the Nones become the majority งานวิจัยล่าสุดเผยว่ายุคปัจจุบันเป็นยุคที่คนเลิกเชื่อหรือละทิ้งพระคริสต์ไปเป็นจำนวนมากกว่ายุคไหนๆ หลายสัปดาห์ก่อน คุณอาจได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสัญญาณการละทิ้งความเชื่อแท้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นหนึ่งในหมายสำคัญครั้งใหญ่ที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าจะเกิดขึ้นในวาระสุดท้ายก่อนที่จะมีการปรากฏตัวของปฏิปักษ์พระคริสต์ คำสอนนี้มาจากพระธรรม2เทสะโลนิกา พี่น้องทั้งหลาย เรื่องการซึ่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมา และที่พระองค์จะทรงรวบรวมเราไปอยู่กับพระองค์นั้น เราขอร้องท่านว่า อย่าให้ใจของท่านหวั่นไหวง่าย หรือตื่นตระหนกตกใจ ไม่ว่าจะเป็นโดยทางวิญญาณ หรือคำพูด หรือจดหมายเป็นเชิงว่ามาจากเรา อ้างว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงแล้ว อย่าให้ใครล่อลวงท่านโดยทางหนึ่งทางใดเลย เพราะว่าวันนั้นจะไม่มาถึงจนกว่าจะมีการกบฏเสียก่อน และคนนอกกฎหมายนั้นจะปรากฏตัว คือลูกแห่งความพินาศ ผู้กีดกั้นขัดขวางและยกตัวขึ้นต่อสู้ทุกสิ่งที่ได้เชื่อว่าเป็นพระ หรือสิ่งที่เขาไหว้นมัสการนั้น แล้วมันก็จะนั่งในพระวิหารของพระเจ้า ประกาศตัวว่าเป็นพระเจ้า 2 เทสะโลนิกา บทที่ 2 ข้อ 1-4 ผมอยากชี้ให้เห็นว่าหลายภาคส่วนในวัฒนธรรมทั่วโลกในขณะนี้ มีหลักคำสอนที่ต่อต้านพระคัมภีร์ และหลักศีลธรรมก็ตกต่ำลงอย่างมาก คำว่าล้มลงมาจากคำว่า apostasia ในภาษากรีก หรือ apostasy ในภาษาอังกฤษ คำคำนี้เล็งถึงการละทิ้งความเชื่อ หรือยกเลิกความเชื่อทางศาสนาทิ้งไป ความเสื่อมในวัฒนธรรมของเราคือ ผลจากการที่ผู้คนไม่รู้จักพระเจ้า หรือแทบไม่สนใจเรื่องราวของพระเจ้าเลย นี่คือรูปแบบหนึ่งของการก่อกบฏ หรือล้มลง ซึ่งมาจากความเชื่อที่ลดต่ำมาตรฐานลงไป หรืออีกนัยหนึ่ง การละทิ้งความเชื่อเกิดขึ้นเมื่อผู้คนต่างปฏิเสธความเชื่อที่พวกเขาเคยยึดถือ เนื้อเพลงในบทเพลงชีวิตคริสเตียนชื่อ พระคุณพระเจ้า ที่ร้องว่า ครานั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ได้ถูกเปลี่ยนเป็น ครานั้นพระเจ้าตามหาฉันจนพบ แต่ฉันเลือกที่จะหลงทางไป คนเหล่านั้นที่ละทิ้งความเชื่อก็คือผู้เชื่อในพระคริสต์ การล้มลงไม่ได้ใช้กับคนที่ไม่เคยเชื่อวางใจในพระเยซูมาก่อน แต่ใช้กับกลุ่มผู้เชื่อที่ตั้งใจหันหลังให้กับคริสตจักร และความเชื่อที่พวกเขาเคยยึดมั่นมาก่อน ผลวิจัยล่าสุดชี้ให้เห็นว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในอดีต กระแสที่ไม่อาจย้อนกลับ มีผลงานวิจัยล่าสุดที่น่าตื่นตะลึงของ Pew Research Center ที่ชี้ให้เห็นว่ามีกลุ่มคนจำนวนมากที่ทิ้งความเชื่อในคริสเตียนอเมริกา เป็นงานวิจัยที่ชื่อว่าการสร้างแบบจำลองอนาคตของศาสนาในอเมริกา งานวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่าภายในปี 2070 คริสเตียนจะลดจำนวนลงเหลือเพียงไม่ถึงครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดในสหรัฐอเมริกา หนังสือพิมพ์คริสเตียนทูเดย์ได้บรรยายไว้ดังนี้ ในปัจจุบันผู้คน64%บอกว่าพวกเขาเป็นคริสเตียน แต่เกือบ1 ใน 3ของคริสเตียนเหล่านี้เริ่มเปลี่ยนมาเป็นผู้ไม่มีศาสนาหรือไม่เชื่อในอะไรเป็นพิเศษ ในขณะที่ผู้ไม่มีศาสนาเปลี่ยนมาเป็นคริสเตียนที่เชื่อในพระเจ้าเพียง20%เท่านั้น ซึ่งหากว่าอัตราส่วนของการเปลี่ยนแปลงนี้ยังคงดำเนินไปอย่างคงที่ในเวลาครึ่งศตวรรษ จะมีชาวอเมริกันเพียง 46% เท่านั้นที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน และหากอัตราการเปลี่ยนแปลงนี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังที่มีมาตั้งแต่ปี 1990 จำนวนผู้เรียกตนเองว่าเป็นคริสเตียนจะลดลงเหลือเพียง35%เท่านั้น ผู้ไม่มีศาสนาคือกลุ่มคนที่ไม่นับถือศาสนาใดเลย จะกลายเป็นประชากรส่วนใหญ่ในประเทศของเรา ที่แย่ยิ่งกว่านั้น นักวิจัยยังชี้ว่าเทรนด์นี้ไม่อาจพลิกกลับได้ ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความศรัทธาของนักวิจัยเหล่านี้ ดังนั้นเราอาจจะต้องฟังหูไว้หู เพราะพวกเขาบอกว่าอย่าคาดหวังการฟื้นฟูใดๆในทศวรรษที่กำลังจะมาถึง แต่งานวิจัยนี้จะใช้ไม่ได้ทันที ถ้าเกิดเหตุการณ์ Rapture เกิดขึ้นในเร็ววันนี้ เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เราแทบจะมองไม่เห็นความเป็นไปได้ที่จะกลับสู่ยุคฟื้นฟูทางความเชื่อ สเตฟานี คราเมอร์ นักวิจัยอาวุโสของ Pew Research Center กล่าวกับหนังสือพิมพ์ Christian Today มีบางคนบอกว่าการฟื้นฟูจะไม่เกิดขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจก้าวหน้า หรือวิ่งไปตามกระแสของโลก เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วจะไม่สามารถย้อนกลับ แต่เราไม่อาจรู้แน่ชัด เราแค่ไม่มีข้อมูล สิ่งที่พวกเขามีข้อมูลคือ 50 ปีย้อนหลังที่แสดงให้เห็นว่าจำนวนคนที่ระบุตัวว่าเป็นคริสเตียนได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าคนที่ระบุว่าเป็นคริสเตียนเมื่อ 5 หรือ 10 ปีที่แล้ว ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเชื่อในแบบเดิมแล้วในทุกวันนี้ เราอยู่ในยุคของการไหลไปตามกระแสโลก ตามที่หนังสือพิมพ์คริสเตียนทูเดย์กล่าวไว้ว่า หากคุณกำลังพยายามทำนายทิศทางของศาสนาในอนาคต ตามคำกล่าวของศูนย์วิจัยพิว คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าศาสนาคริสต์จะเสื่อมลงหรือไม่ แต่มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และไปได้ไกลแค่ไหนต่างหาก การละทิ้งความเชื่อ เป็นที่ชัดเจนว่าผู้ที่เลิกเชื่อในพระเจ้าไม่ได้หนีไปเข้าร่วมกับศาสนาอื่น แต่พวกเขาละทิ้งศาสนาโดยสิ้นเชิง เหตุผลหลักก็คือการเปลี่ยนไปเป็นไม่เชื่อในอะไรเลย ตามรายงานคริสเตียนที่ตัดสินใจว่าพวกเขาจะไม่เป็นคริสเตียนอีกต่อไป ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงอายุ 15-29 ปี และมีคริสเตียนอีก 7% ที่ตัดสินใจไม่นับถือศาสนาหลังจากอายุ 30 ปี ตัวเลือกเป็นผู้ไม่มีศาสนา ในการสำรวจเกี่ยวกับหมวดหมู่การนับถือศาสนา เพิ่งเริ่มถูกนำมาใช้เป็นตัวเลือกในการเลือกตั้งในปี 2008 เท่านั้น ซึ่งคำตอบในช่วงแรกนั้นออกมาเป็นหลักจุดทศนิยมเท่านั้น แต่ภายในปี 2014 คำตอบผู้ไม่มีศาสนาเพิ่มขึ้นมาถึง 20% เลยทีเดียว ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งกล่าวว่า และในปัจจุบันผู้ที่ไม่เข้าร่วมศาสนาใดเลย มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น 30% ของประชากรสหรัฐ ซึ่งใกล้เคียงกับเปอร์เซ็นต์ของคาทอลิกและคริสเตียน ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มหาศาลมาก การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ตามที่พริวกล่าวนี้คือ ผู้ไม่มีศาสนาจะเพิ่มสูงขึ้นจากประมาณ 30% ในปัจจุบัน เป็นมากถึง 52% ใน 50 ปีข้างหน้า โดยคนกลุ่มนี้คือผู้ไม่มีอัตลักษณ์ทางศาสนา หรือไม่เชื่อในสิ่งใดเลย แม้ว่าหลายคนยังคงยอมรับความเชื่อของคริสเตียน และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติศาสนกิจบางอย่างอยู่บ้างก็ตาม เหตุผลที่ผู้คนกำลังละทิ้งความเชื่อ อะไรอยู่เบื้องหลังแนวโน้มของการเลิกศรัทธานี้ หนังสือพิมพ์คริสเตียนทูเดย์ได้คาดการณ์เกี่ยวกับสาเหตุที่อาจเป็นไปได้หลายประการดังนี้ ข้อ 1 เสรีภาพเติบโตในคริสตจักรมากขึ้น หลังจากที่ United Church of Christ ยอมรับการแต่งงานของคนเพศเดียวกันในปี 2548 นำไปสู่การสูญเสียสมาชิกมากกว่า 40% ในช่วง 17 ปีต่อมา เพราะคริสตจักรดูไม่ต่างไปจากวัฒนธรรมโดยทั่วไป ทำให้ผู้คนมากมายตัดสินใจเลิกเชื่อ ข้อ 2 คริสตจักรมีความอนุรักษ์นิยมมากเกินไป เมื่อกลุ่มผู้เชื่อ Evangelicals ได้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ในปี 2016 ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงของคริสตจักรกับการเมืองแบบอนุรักษ์นิยม สิ่งนี้กำลังขับไล่คนหนุ่มสาวที่มีความคิดหัวก้าวหน้าออกไป จากคำกล่าวในหนังสือ Secular Surge: A New Fault Line in American Politics ซึ่งเขียนโดยนักวิทยาศาสตร์ทางการเมือง ข้อ 3 กระแสนี้กำลังแพร่ขยายเป็นที่นิยมไปทั่วโลก แนวโน้มที่เกิดขึ้นจากงานวิจัยในสหรัฐ พอจะทำให้มองเห็นแนวโน้มของประเทศอื่นๆได้เช่นเดียวกัน กล่าวคือ จุดยืนทางการเมืองของคริสตจักรไม่ได้เป็นตัวขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในทางสังคม แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงของสังคมนั้นเกิดขึ้นนอกคริสตจักร ผมเชื่อว่าเหตุผลสุดท้ายน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด เราเห็นสังคมเคลื่อนถอยห่างจากค่านิยมของศาสนาคริสต์ไปมาก เช่นเดียวกับที่พระคัมภีร์กล่าวว่าจะเกิดขึ้นในยุคสุดท้าย ขอต้อนรับคุณเข้าสู่สนามแห่งพันธกิจ สิ่งที่ผมคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้คือ นี่เป็นเวลาของการทำงานของคริสตจักร การล้มลงในความเชื่อที่อาจารย์เปาโลทำนายไว้ว่ากำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราทั้งหลาย เรากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกที่นำไปสู่การละทิ้งความเชื่อ และการปฏิเสธศีลธรรมตามพระคัมภีร์ อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของโลก นี่เป็นช่วงเวลาที่คนทำผิดศีลธรรม และไร้จิตสำนึกที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นี่เป็นสัญญาณชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งว่า เรากำลังเข้าใกล้ความจริงเรื่องการถูกรับขึ้นไปมากยิ่งขึ้น นี่ยังเป็นสัญญาณของการสุกงอมก่อนช่วงเวลาเก็บเกี่ยว และสหรัฐอเมริกาก็เป็นส่วนหนึ่งของสนามแห่งพันธกิจที่จะถูกเก็บเกี่ยว เพราะเมื่อคุณถูกรายล้อมไปด้วยคนที่ไม่รู้จักพระเยซูจำนวนมหาศาล แสงสว่างของคุณจะดึงดูดผู้คนให้สนใจมากที่สุดในเวลาอันมืดมิดเช่นนี้ ดังนั้น แสงสว่างในชีวิตคุณจึงอาจส่องสว่างกว่าที่เคยเป็นมาก่อนก็ได้ จงฉวยโอกาสนี้ แสดงให้พวกเขาเห็นถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงชีวิต จากการมีความสัมพันธ์สนิทกับองค์พระเยซู เตือนพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อธิษฐานเผื่อพวกเขา แสดงความรักแก่พวกเขา คนเหล่านี้อาจหันหลังให้กับความจริง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราควรจะละทิ้งหน้าที่ที่จะนำพวกเขากลับมา แปลและเรียบเรียงจากบทความของอาจารย์จิมมี่ อีแวนส์